สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา ท่านผู้ชมครับนะ การที่เราได้เสพสื่อหรือดูสื่อดูคลิปต่างๆนะฮะ มันสามารถที่จะมีอำนาจในการเปลี่ยนพฤติกรรมเราได้จริงๆนะจากคนที่คิดดีทำดีพูดดีกลับกลายว่าวันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนการโคจรที่เราเคยทำอยู่ และเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะซึ่งไปสู่ในเรื่องของทางที่ผิดที่ลบ มันเป็นเรื่องจริงครับนี่อย่าล้อเล่นกันนะฮะแม้แต่ตัวของฝรั่งเองยังทำหนัง ซึ่งเป็นสอดคล้องกับเรื่องนี้นะฮะซึ่งมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับว่าแม่ผมเคยมีเมตตาธรรมแต่ขณะเดียวกันพอดูรายการนี้รายการนั้น แล้วเขาเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนที่โหดร้ายจริงๆนะฮะนี่คือหนังฮอลลีวูดที่เขาสร้างนะครับวันนี้มานั่งสนทนาธรรมนะฮะกับพระอาจารย์ที่วัดบางแพรกบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับกราบนมัสการครับอาจารย์ต้นครับ
ครับเจริญพรโยมอาจารย์ฉัตรชัยท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ ครับพระอาจารย์อย่างนี้จริงๆครับพระอาจารย์ครับนะฮะตื่นเช้ามาเราจุดจิตใจแจ่มใสผมมานั่งดูคลิปอ้าวด่ากันทอกันนะฮะ เกิดคุณบัวขึ้นเฉยๆเลย อะไรเงี้ยครับอาจารย์
เจริญพร
มันต้องแก้ที่ไหนครับอาจารย์แก้ที่คลิป หรือแก้ที่เราอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
ต้องไปขโมยโทรศัพท์นั้นมา จริงๆก็ต้องเอาสื่อออกจากตัวเองมั้งโยม
<laughs> ครับอาจารย์ ค่ะนั่นครับ
จริงๆอาจจะจัดการแบบนี้ก็เป็นวิธีการจัดการแต่ก็ทำได้ยากเราจะไป จัดข้อจำกัดไม่ ให้ใครมามีส่วนในการที่จะใช้เนี่ยก็ไม่ได้
ครับอาจารย์
ดังนั้นก็ต้องอยู่ที่เราว่าเรา มี ผลนะจริงๆการเข้าไปแล้วก็มีผลของการได้รับผลจากเหตุที่เราเข้าไปมีส่วนนะนั่นก็เป็นการ
ฮะ
ต้องกลับมามีสตินะจริงๆอาจจะมีหลายวิธีการมากๆที่จะต้องกลับมาพิจารณาใคร่ครวญถึงประโยชน์ที่เราจะได้อันนี้เป็นการกลับมาใส่ใจชีวิตตัวเองนะครับนะ ว่าเสพดูเข้าไปฟังเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไร
ครับอาจารย์
ทีก็ต้องเลือกถ้าไม่มีประโยชน์ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาที่เหลือน้อยไปฟัง
จริงพระอาจารย์
แต่ทีนี้มันมีอีกส่วนหนึ่งว่าพอฟังไปแล้ว เรารู้สึกว่ามันจริง เชื่อไปแล้วว่ามันจริง
ครับ
อันนี้เป็น วิปลาสนะภาษาพระก็คือการเข้าใจคลาดเคลื่อน คือถ้าดูบ่อยๆเราก็จะเชื่อไปแล้วว่ามันจริงโยม
จริงไหมอาจารย์
หรือแม้แต่ อย่างถ้าเขาจำกัดสื่อให้เรารู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวเนี่ย เราก็จะมีความเข้าใจไปแบบเรื่องนั้น
จริงไหมอาจารย์
อันนี้ประเทศไทยถือว่าเป็นเสรี
ครับ
ฉะนั้นในความเสรีก็มีโทษ
อ่า
คือโยมที่ดูก็จะเห็นมีหลากหลายมากมายที่จะ เป็นทั้งเหตุมาทำให้เราเป็นทุกข์อย่างที่โยมว่า
ครับ
จิตใจเราเป็นปกติอยู่ดีๆนะก็ไปเสพ
ครับอาจารย์
สิ่งที่มันมากระทบ
อืม
แล้วก็จริงๆแม้แต่ มาทำร้ายมากกว่านั้นก็คืออาจจะมาหลอกลวงเรา หรือจริงๆทำได้มากกว่านั้นโยมทำเมื่อจิตใจเศร้าหมองมันก็
ครับ
กำลังที่จะ จัดการหรือปัญญามันก็น้อยลงไปด้วย
ครับอาจารย์
ดังนั้นต้องชวนว่าการ พิจารณาของเราเนี่ยแหละว่าเราได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ยังไง เราจะส่งต่อออกไปยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ปัญญาเราหมดเลยโยม
อืม
มันดูแล้วมันได้พัฒนาชีวิตหรือเปล่า
ฮะ
พัฒนาชีวิตก็เป็นประโยชน์กับเราหรือเปล่านะโยมนะอันนี้ก็ต้องชวน หลายๆคนก็อาจจะมีทั้ง ใช้เวลาจำกัดแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะดูน้อยแต่ก็ได้มาก
ครับอาจารย์ อืม
บางคนดูทั้งวันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
จริงพระอาจารย์
<laughs> ซึ่งอาตมาไม่รู้ว่าอันไหนผิดหรือถูกนะอันนี้โยมต้องพิจารณาเองนะแต่ก็เป็นแบบนั้นนั้นก็ต้องเลือกดูแล้วก็
ครับ
แม้ถ้ากระทบไปแล้วอย่างที่โยมว่ากระทบแล้วจะต้องทำยังไงก็กลับมาเห็นความไม่ขุ่นเห็นความไม่สดใสเห็นความไม่สงบในใจเราแล้วก็ ค่อยๆ เข้าไปหาเหตุแล้วว่าเรา มันเกิดขึ้นจากอะไรปกติเราก็สงบอยู่ ค่อยๆย้อนกลับไปทบทวนมันก็จะเห็นเหตุนะ
ครับอาจารย์
แล้วก็ต้องมีความตั้งมั่นที่จะจัดการมันให้เด็ดขาดนะ
ฮะ
หมายความว่าเราอาจจะต้องจัดมาตั้งข้อจำกัดกับตัวเองในการใช้ช่วงไหนใช้กี่นาทีใช้กี่ชั่วโมงอะไรก็อันนี้เป็นวิธีการจัดการที่ต้องใช้
อืม
ความเพียรนะใช้ความตั้งมั่นของเราอะ
ครับครับ
ใช้ความมีสมาธิใช้ปัญญาของเราในการเข้าไปจัดการ
ครับอาจารย์
เพราะถ้าเราไม่มี กำลังสติ ไม่มีวิริยะในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราแพ้เรื่องพวกนี้หมดเลย
ครับอาจารย์
นะครับ
เพราะการพิจารณานะฮะในการแยกแยะว่าสื่อนั้นจะจริงหรือไม่หรือไม่จริงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะฮะระบบของเรื่องของ AI
ครับ
มันเข้ามาทำให้มัน การพิจารณาของเราเนี่ยผิดเพี้ยนไปเลยหมดเลยนะพระอาจารย์
เจริญพร
นะครับว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องเท็จอย่างเงี้ยฮะ
ก็จริงๆก็ต้อง เขาถึงต้องมีการพิจารณาหมายว่าเสพมาแล้วก็ต้องมาพิจารณาว่ามันจริงหรือเปล่า คือไม่ใช่เราดู
ครับ
แล้วเราจะรู้สึกว่าเป็นความจริงไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ฮะ
ความจริงไม่เท่ากับรู้จริง
อืมความจริงไม่เท่ากับรู้จริงครับ
เราอาจจะเห็นเนี่ยเป็นความจริงแต่เราต้องไปค้นหาว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือเรารู้ข่าวมาแบบนี้ก็อาจจะ ไปสอบทานจาก ข้อมูลอ้างอิงต้นทางที่มันเชื่อถือได้อะโยมว่า
ครับพระอาจารย์
อย่างเช่นช่วงสงครามที่ผ่านมาเราก็ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้นะใช่ไหมแต่เราก็ต้องเข้าไปเจาะหาข้อมูลเหมือนกับธรรมะนี่แหละโยมฟังมา <coughs> ฟังจากครูบาอาจารย์มาก็ไม่เท่ากับโยมไปเปิดพระไตรปิฎกหรือว่าเปิดธรรมะดูเอง
อ่า
มันก็ต้องกลับไปไข้ควรว่าไอ้ที่พูดมาที่ได้ยินมามัน จริง พอที่เราจะนำไปปฏิบัติหรือเปล่า
ครับพระอาจารย์
ไอ้ก็นี้ก็เป็นวิธีการนะโยมก็ต้องกลับไป ค้นคว้าด้วย นั้นบางคนก็เชื่อเลยนะ พุทธเจ้าก็ตรัสอันนี้เป็นกาลามสูตรนั่นแหละโยมนะว่าคือไม่ใช่เชื่อไปทั้งหมดเลยเชื่อเพราะเขาบอกมาเชื่อเพราะ เป็นสิ่งที่รู้ส่งต่อกันมาหรือ อันนี้เป็น10ข้อโยม
ครับ
แต่ตามคนอื่นแม้แต่ข้อสุดท้ายเนี่ยรู้ อย่าเชื่อเพราะว่าเราเป็นครูบาอาจารย์ นะ อันนี้เป็นหลักที่พิจารณากับเรื่องนี้ก็ได้ว่าเราก็ต้องไปอ่านว่ามันจริงตามนี้หรือเปล่าที่เห็นเนี่ย
เออ ฮะ
อย่างล่าสุดข่าวที่ เป็นสัตว์ช่วยเหลือกันเองมาใช่ไหม
ฮะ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 
อันนี้พอสืบมาก็เป็น AI
อ่าครับ
เป็น AI ทำอันเนี้ยแต่ว่าวันสองวันนั้นนะคนฟังดูไปแล้วเชื่อไปแล้วแชร์ไปแล้ว
ครับ จริงพระอาจารย์
อันนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าจริงๆ มันไม่ใช่จริงอย่างที่เห็นงั้นต้องรู้ให้จริงด้วยว่า มันที่ไหนที่ถ้าทำได้ก็ มันที่ไหนมันมีวิธีการมันตรงไหนก็ต้องไปสืบข้อมูลอ่ะโยมจนเรารู้จริง
ครับพระอาจารย์ ฮะ อนาคต เราอยู่กันยากขึ้นมากๆเลยนะพระอาจารย์
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของสื่อนะฮะที่เข้ามาเขาเรียกว่า ล้ำมาถึงจิตใจของเราและผูกจิตใจของเราไปสู่เรื่องของอุบายไปสู่ในเรื่องของความโกหกหลอกลวง
ครับ
มากมายจริงๆแม้แต่นะฮะการที่ตกแต่งตัวเองให้ เพลิดพลิ้งและมีความฝันในสื่อก็สามารถที่จะทำได้อย่างนี้ครับอาจารย์
ครับ ก็ ถ้าเรารู้จริงเราก็จะรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้เป็นผลกับเรา
ครับ
เราก็ต้องรู้ให้จริงว่า เราควรจะเลือกอะไร ต่อให้เลือกที่ บุคคลใช่ไหมอาจจะแต่งตัวยังไงก็ได้แต่ว่าแต่งข้างนอกก็ไม่เท่างามข้างในเงี้ย เราก็เลือกที่
อืม
มีสิ่งให้เราเลือกเราก็จะพิจารณาได้โยม
ครับ
สิ่งเหล่านี้จริงๆอาตมาว่าก็เป็นไปตามยุค ก่อนหน้านี้มันก็เป็นอันตรายสำหรับคนในยุคนั้นที่เรามีความรู้ความเข้าใจเท่านั้น
ใช่จริงอาจารย์
ในอนาคตมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วคนก็จะ อยู่กับมัน คือต้องอยู่กับมันอะแต่นี้มันก็ส่วนหนึ่งมันก็ไม่ได้มีผลถึงขนาดทำให้เราหรือว่าชีวิตต้องไปในเป็นไปตามนั้นทั้งหมดฉะนั้นเพราะเราอะพัฒนาได้โยม คือมนุษย์ที่สามารถ
อ่า
จัดการได้อันนี้มีตัวอย่างมาแล้วครูบาอาจารย์เราหรือว่าคนที่ ไม่ได้มีผลหรือใช้อย่างมีปัญญาเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นโทษอะไร
ครับ
ครับต่อให้มันมีมากกว่านี้แต่เราเลือกอะโยมมันก็ไม่ร้อนนะโยมนะแล้วไฟต่อให้มันจะ วิเศษร้อนขนาดไหนแต่เราไม่ได้เข้าไปยุ่งมันก็ไม่เป็นอะไร
อ่า ครับครับพระอาจารย์
มีอยู่ประมาณเหมือนกับ ยาพิษโยมนะ ฝ่ามือเราเนี่ย ถ้าเรามีบาดแผลเรามีแผลเนี่ยเราถือยาพิษได้ไหมเราถือยาพิษ
โอ้ โหมันก็ไม่ได้เลยพระอาจารย์อ่าฮะ
แต่ถ้ามือเราไม่มีแผลเนี่ยต่อให้เราถือยาพิษยังไงแผลยาพิษก็ไม่เข้าสู่ตัวเรา
พระอาจารย์กำลังมองว่าเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน อย่าไปโทษกับเรื่องของสื่อที่มันกำลังเข้ามาหาวิ่งเข้าหาเราอย่างนี้ใช่ไหมพระอาจารย์
พรนี่อันนี้เป็นสิ่งที่อาตมารู้สึกว่าสำคัญที่สุด
อ่าฮะ ฮะ
สื่อเนี่ยเราไปห้ามข้างนอกไม่ได้แม้แต่ห้ามได้แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด แต่จริงเราจัดการตัวเองเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ไม่กระทบคนอื่นด้วย นะครับคือมีวิธีการได้หลายอย่างแต่ว่าเริ่มที่ตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำได้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยคือเรามีเหตุปัจจัยของเราเราก็ทำเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮะครับอาจารย์
แล้วก็อาจจะมาจากการที่ต้อง ศึกษาโยมนะ ภาษาพระก็คือสิกขาจริงก็มีแค่นี้โยม
ฮะครับ
ล่าสุดเนี่ยหลวงพ่อสมเด็จพุทธโฆษาจารย์บอกว่าถ้าถามว่าพุทธศาสนาคืออะไรก็ต้องบอกว่าพุทธศาสนาคือการศึกษาจบ
อืม
เท่ากับการศึกษาฉันก็ต้องศึกษาทั้งทุกเรื่องวันนี้โยมศึกษาแล้วพรุ่งนี้มันก็มีใหม่แล้ว
ฮะ จริงพระอาจารย์
ก็ต้องศึกษาพรุ่งนี้ใหม่
อ๋อ ศาสนาคือการศึกษา
การศึกษา
ครับไม่ใช่ว่าศึกษาป.เอกป.โทไม่ใช่แต่ว่าศึกษาทุกวันสำหรับเรื่องประสบ
ศึกษาทุกวัน
ทุก คำว่าทุกเนี่ยมาขอไข่กันลัน
ศึกษาทุก ศึกษาทุก
นะฮะ ครับอาจารย์และทุกวัน
ศึกษาทุกวัน ทุกวัน
โอ้ เป็นที่ประจักษ์จริงๆครับอาจารย์สำหรับในเรื่องของให้ประจักษ์ว่าทุกวันหมายถึงว่าทุกขอไข่กะลัน โอ้สุดยอดครับอาจารย์ครับนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้ครับอาจารย์ครับก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะแยกแยะกับเรื่องสื่อได้นะฮะมันก็เลยต้องมานั่งสนทนาธรรมกับในทุกๆวันนี้นะ คนที่เป็นพ่อแม่ นะฮะ จะระงับนะฮะหรือจะเตือนลูกนะฮะเพราะว่ามันก็ยากเหมือนกันนะพระอาจารย์นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีสื่อมากมายจริงๆเขาบอกว่าถ้าเตือนไม่ได้พ่อแม่ก็นะก็เข้ามาเล่นกับลูกเลยเรื่องสื่อ อะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยมันถูกต้องหรือเปล่าอาจารย์หรือยังไงครับอาจารย์
คือลูกเป็นยังไงก็ต้องกลับไปดูที่คนดูแล อันนี้เป็นหลักอย่างนั้นว่าเราคือปลูกต้นไม้เราดัดไว้แบบไหนมันก็เป็นอย่างนั้นนะโยม
<laughs> ครับพระอาจารย์
มันก็ต้องกลับมาคืออย่างน้อยเราก็ต้องมีส่วนอาตมารู้สึกว่าเราต้องมีส่วนรับผิดชอบแหละ
ฮะ
ว่าเราอาจจะ จัดการอย่างไรได้อีกไหมอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปอาจจะไม่ต้องรู้สึกว่าต้องโทษตัวเองว่าเราไม่ดีหรอกโยมนะ
ฮะ
เพราะหลายๆคนบางทีช่วยด้วยชีวิตในปัจจุบันบางทีก็ไม่มีเวลาจริงๆนะโยมนะแต่การไม่มีเวลาแต่มาว่าเราก็สามารถที่จะดูแลได้สร้างความเข้าใจกันได้เงี้ย
ครับ
คือเป็นวิธีที่เราต้องเริ่มโยมนะต้องเริ่ม
ฮะ อือฮึ
โยมจะไปเริ่มตอนที่ โอ้ลูก ไม่มีความเข้าใจแล้วมันคุยคนละเรื่องแล้วโยมฉันก็ต้อง
ฮะ
ฝึกตั้งแต่ตอนเนี้ย โยมหลายๆครอบครัวที่เป็นอยู่ก็ต้องฝึกตอนนี้
ครับ
ถ้าใช้คำว่าเดี๋ยวก่อนก็โยมก็ต้องรับผล
ครับพระอาจารย์อ่า
เขาก็จะเติบโตมาแต่ว่าก็ต้องแยกแยะว่าเราดูแลแค่ไหนโยมนะนี้เป็นสิ่งมันเป็นหลายส่วนว่าเราก็ดูแลเขาในฐานะที่เป็นหน้าที่ที่เราต้องดูแล
ครับพระอาจารย์
นะแล้วก็พอดูแลเสร็จสิ้นแล้วเราก็กลับมาเข้าใจบทบาทเราว่าเราเป็นแค่ผู้ดูแล
ครับพระอาจารย์
เราเป็นชาวสวนที่ทำสวนนั่นแหละปลูกต้นไม้เพราะปลูกตั้งแต่หว่านเมล็ดจนมันโต
ครับ
แต่จริงๆตลอดเวลาเนี่ยเราแค่ทำหน้าที่ดูแล
ฮะ
ต้นไม้มันโตเพราะมันโตเอง
อืม
แต่เราเป็นคนที่ให้ส่วนประกอบ เราพรวนดินให้น้ำให้ปุ๋ยต้นไม้ก็จะโตแบบแข็งแรง
ฮะ
วันหนึ่งเรา
อืม
เลี้ยงต้นปลูกต้นไม้เหมือนกันแต่เราไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยให้น้ำต้นไม้ก็จะโตแบบนั้น แต่ก็คนละส่วนกันจะไปโทษว่าเด็กที่เป็นโทษพ่อแม่ทั้งหมดเลยก็ไม่ใช่
ครับอาจารย์
เพราะหน้าที่ที่โตเป็นหน้าที่ของตัวเอง
อ่า
เป็นหน้าที่ต้นไม้งั้นถ้ากลับไปดูว่า จริงๆแล้วชีวิตตอนนี้เป็นยังไงจะต้องการมีชีวิตแบบไหนอย่างเงี้ยคือต่อให้ต้นไม้ที่มันเติบโตมาไม่แข็งแรงเนี่ย
ฮะ ฮะ
อาตมาว่ามันก็มี วิธีในการจัดการหรือว่าอาจจะเป็นวิธีที่มันก็ แสวงหานะโยมนะบางต้นไม้บางพันธุ์มันก็
ครับ
จะซุกรากมันก็จะไปหาน้ำมันเองอะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ครับ ครับ
อันนี้อาตมาว่ามันจะมีวิธีการเป็นปัญญาของเรานะ
ครับครับพระอาจารย์
โดยหลักคือไม่ได้ให้มุ่งเน้นที่ไปโทษใคร แต่ว่ากลับมาทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองไม่พอต้องทำหน้าที่ต่อคนตรงหน้าคนรอบข้างด้วย
ครับพระอาจารย์
ครับอันนี้ก็เป็นเครื่องฝึกในการอยู่ร่วมกับคนอื่น
อ่า
เราดูแลลูกก็เป็นอุปนิสัยเราที่ดูแลด้วยความรักเราก็สิ่งนี้มันก็จะไปเกิดจากคนอื่นด้วยโยม
ครับพระอาจารย์
ครับ
อย่างนี้เลยครับพระอาจารย์ครับนะฮะกลับมาครับสำหรับในส่วนในเรื่องของที่วัดบางแพรกบ้างครับพระอาจารย์ว่าตอนนี้จะมีกิจกรรมอะไรยังไงสำหรับในเชิญญาติโยมเข้ามา ในส่วนเรื่องของกิจกรรมธรรมะครับพระอาจารย์ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ช่วงปลายปีแล้วนะโยมนะจริงๆก็ หลายๆที่ก็ยังอยู่ในช่วงที่เราร่วมไว้อาลัยใช่ไหม
ครับ
งั้นทุกๆวันพระเนี่ยที่วัดก็สวด พระอภิธรรมในการอุทิศพระราชกุศลด้วยนะ ก็เชิญชวนโยมถ้าอยู่หรือว่าได้ไปร่วมในส่วนใดก็ตามก็เชิญแม้แต่ส่วนกลางที่พระบรมมหาราชวังเองก็ตามนี่ในส่วนกิจกรรมก็เป็นไปตามวาระนะวันพระอย่างนี้นะแล้วก็อาจจะไปในช่วงปลายปีนะโยมนะ
ครับอาจารย์
ปลายปีเดี๋ยวตั้งใจว่าอาจจะได้ชวนโยมได้มีกิจกรรม ภาวนาในช่วงก่อนข้ามปีกลับมาให้ปีนี้กลับมาทบทวน กลับมาทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตปีนี้เพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่ปีหน้าได้อย่างมีกำลังมากขึ้นนะ
สุดยอดเลยครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแล้วก็จะเป็นช่วงนี่แหละ กิจกรรมปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านี่ก็เดี๋ยวน่าจะ ค่อยๆเตรียมแต่ก็โดยรวมก็จะมี ยังมีกิจกรรมอยู่แล้วก็แม้แต่ ที่อาตมาจะรับดูแลปรึกษาหรือว่าท่านใดอยากจะได้มาสนทนาตาม ที่อาจจะได้ฟังงานที่ไปทำนะและโยมสนใจก็จะติดตามได้หรือว่ามาที่วัดได้
เป็นชื่อโครงการอะไรนะครับอาจารย์
จริงเป็นชื่อโครงการ คลินิกธรรมะแต่ว่าอยู่ในส่วนของกลุ่มพระอาสาคิลานธรรมโยม
ครับ ครับพระอาจารย์
ก็ลองไปติดตามได้แล้วก็อาจจะได้เหมือนกับนัดหมายหรือ ร่วมกิจกรรมที่สนใจนะครับก็ได้ตามรายละเอียด
อ๋อครับพระอาจารย์ก็คือว่าในโครงการของคลินิก
คลินิกธรรมะ
ธรรมะ
ใช่
นะฮะก็คือ
โยมบางทีเจ็บป่วยอยู่ที่บ้าน ดูแล คนดูแลผู้ป่วยของตัวเองอยู่ที่บ้านเงี้ยรู้สึกเป็นประโยชน์สนใจอยากจะได้นิมนต์พระอาจารย์ไปเงี้ย
ครับ ฮะ
ก็ต้องแจ้งนัดหมาย
ครับพระอาจารย์
ก็จะได้ดูตารางเวลาที่จะรับนิมนต์โยมไหมอะไรเงี้ยก็ต้อง
อ่า
มาดูส่วนวันด้วยแต่ว่าโดยรวมถ้า
ครับพระอาจารย์
ว่างไม่ได้ไปไหนนี่ก็ยินดีรับนิมนต์โยมหมดแหละนะครับ
อื
ก็ไปดูแลโยมบางคนก็ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลอะอยู่บ้านแต่ก็ทุกข์เหมือนกันก็ไปดูแลได้
ม ครับครับ ครับพระอาจารย์เข้ามาใน ตัวของเว็บไซต์หรือว่าตัวของเว็บเพจ
เว็บไซต์คิลานธรรมโยมนะก็เป็นใช่
อ๋อครับ ก็จะคิดว่าจะมีพระอาจารย์อยู่หลายรูป
ใช่ใช่ก็จะมีแล้วก็บางส่วนก็อาจจะแชร์มาในวัดบางแพรกด้วยก็อาจจะลองได้ดูทั้งสองช่องทางก็ได้
ใช่ไหมฮะ ทั้งสองช่องทางได้เลย
ได้
นะครับก็คือว่าที่วัดบางแพรกก็มีพระอาจารย์แล้วก็พระอีกหลายรูปที่ท่านก็
ทำ
ทำหน้าที่นี้อยู่
ใช่ใช่เจริญพร
นะครับพระอาจารย์นะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับพระอาจารย์ครับกราบนมัสการแล้วครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรอนุโมทนา
ท่านผู้ชมครับนะฮะรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาเราตระหนักรู้ครับสำหรับในเรื่องของ จิตใจ ฮะจิตใจเนี่ยฮะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับสำหรับในที่เราจะสามารถที่จะเดินต่อได้จะเดินทางทิศไหนก็ยื่นขึ้นอยู่กับจิตใจเขาเช่นกันอย่างที่ พระอาจารย์ท่านได้เทศนาธรรมนะฮะจิตเป็นใหญ่ครับนะฮะสำหรับในส่วนที่เรียกได้ว่านะฮะในสังคมในวันนี้เห็นสื่อไม่ดีแล้วก็ปัดทิ้ง แค่นี้เอง เริ่มต้นอยู่ที่ปลายนิ้วของคุณนั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้รายการแสงธรรมแห่งศรัทธาหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ